ทำไมภาพมันคุ้นๆจังเลยนะเหมือนเคยไปเห็นที่ไหนมาก่อนเออถ้าคุณต้องการจะออกจากล็อบบี้กด reset เหรอ เฟให้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม ReD_MasKer นะฮะโอเคก็วันนี้มาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะฮะโอเคก็เกม Roblox เกมสุดรัก โอเคก็ วันนี้มาอยู่ใน map คนไทยคนเดิมนะฮะคนเดิมด้วย นี่คือ map ของคุณเดนโซนั่นเองนะฮะก็เขาชวนเล่นด้วยผมก็แอบหนีมาเล่นคนเดียวเนาะหนึ่งคนก็พอแล้วเรียบร้อยไป let's go โอ้โหไฟฉาย ข้างนอกก็เป็นป่าใช่ไหม โหนี่ map คนไทยเนี่ยตีสามสิบสอง มันต้องเกิดเรื่องอะไรตอนตีสามทุกรอบสินะ วิวกดเปิดไฟได้ด้วยมันจะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียวผมเนี่ยเป็นปีศาจนะปีศาจก็จะต้องไม่กลัวผีเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ งั้นก็ภารกิจ get a water challenge ตัวเองได้เลยเนี่ยห้ามดุ้งด้วยอ่ะโหลอะไรอ่ะอะไรนะ เฮ้ยห้ามดุ้งด้วยอ่ะ อ๋อประตูเปิดเอง เอาเน็ตปิงเดี๋ยวโอ้เปิดไฟได้ต้องมีอะไรต้องกลัวอีกอ่ะ ในเมื่อเรามีไฟ หลอดกับไฟมือ จำเป็นจะต้องกลัวอะไรอีกจริงไหมไม่จริง ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เฮ้ย เอ้ย หันซ้ายหันขวาตรงนั้นมีสวิตช์ไฟ ปิดประตู เปิดไฟ โป๊ะ อ๋อมีเก้าอี้โยกเยกด้วย โอเคเดินทะลุห้องนี้มาโอเคไป เฟฟ <laughs> ข้าเป็นปีศาจนะข้าจะต้องมีภูมิคุ้มกันเรื่องผีอยู่แล้วแหละ โอเคทางนี้ไปได้ ดูก่อน เราลองไปดูด้านหลังสิ เดี๋ยวนะ โอ้โหโหไปทางนู้นด้วยเอ้ยไม่ไม่ไม่ทางนี้ เฮ้ยเจ้าอุ้ยมีกดวิ่งด้วยมีกดวิ่งด้วยฮะ คิดไงกับเกมที่สามารถวิ่งได้ฮะ มันจะต้องมีอะไรตามแน่ๆเลยฮะ มีไฟมีไฟเอาเอาไม่มีไฟแล้ว มันจะต้องมีอะไรให้เราวิ่งหนีด้วยเลยแน่เลยฮะ มาโหลดผีแล้วฮะ เกมเนี่ย Get a water นี่เหรอ น้ำดื่มเนี่ยนะ เอาติดกับติดติดเอาติดติดติด เอ้า โอเค ตอนนี้ต้องไปที่เตียงตอนนี้ต้องกลับไปที่เตียงโอเคไปเถอะ เมื่อกี้เราดื่มน้ำดื่มตาสิงแล้วเรียบร้อย กลับไปที่ <laughs> โอ้ยมาเป็นตัวเลยอ่ะมันเป็นเงาเลย เอาละ เล่นแล้วไงโอ้ยเอาแล้วไง ตายแน่ตายแน่เรา หูฟังสองข้างด้วย <laughs> อ่ะนอนเถอะ ชาตินี้อย่าได้เกิดมาอีกเลย ฉ-ฉันอยู่ที่ไหน เอ้า เมื่อกี้ก็อยู่ที่เตียงไง ความฝันน่ะ The Dream ไง The Dream เออ map นี้ชื่อ The Dream น่ะ แล้วก็ด้านหลังก็มีวงเล็บ Remaster Red ด้วย แต่เมื่อกี้เอาแล้วเรารอบนึงอ่ะ ทำไมเสียงประตูมันเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตดีจริงๆเลย ไม่มีไฟให้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย Object อ้าว ภารกิจ ไม่บอกภารกิจว่าทำอะไร แต่มีกุญแจให้เหรอครับ ขอบคุณสำหรับกุญแจ ให้มาทำไมก็ยังไม่รู้นะฮะ ขอแค่หลอด เอช พี อ่ะ จะไม่กลัวผีอีกเลย คือโดนจับทีเดียวว่าเกมไหนที่โดนจับทีเดียวแล้วตายอันนั้นอ่ะ กลัว ยาฮู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ประตู ล็อก นี่ไงกุญแจ <laughs> ว้าว ประตู เปิดประตู เจอประตู เฮ้ย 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 อะไร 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 ทำไมเราต้องวิ่ง ไฟ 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 โฮราให้ไป วิ่ง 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 ปล่อย วิ่ง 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 วิ่งกัน ปล่อย วิ่ง วิ่งทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรไหม ไม่รู้อะ มีอะไรให้วิ่ง วิ่งก่อน วิ่งอะนะ วิ่ง อันนี้ อันนี้วิ่งอยู่นะ โอ้โห สว่างขึ้น เฮ้ย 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 มีอะไรมาตามหลังนะ หุ้ย What the โอ้โห เฮ้ย มัน มันตาม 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 โอ้ย ว่านับ นับ นับครั้ง นับครั้งก็มันก็เหมือนเกมมิมิกขึ้นทุกทีแล้วนะ สแต็กวิ่งไว้ก่อน อ้าว อะไร เอ้า โดนขัง พี่น้อง เอา เมื่อกี้โดนอะไร เอา เมื่อกี้ไม่รู้ ไม่รู้โดนอะไร โอ้ นี่เก็บสแต็กวิ่งไว้ก่อนดีกว่า อันตรายใดๆ จงดับและกลับเกือบศูนย์ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ ชัดตามเจ้าของแมปมาช่วย ง่ายๆ ง่ายดี อีหยังก็ ช้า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  โอ้จีจ้าจีจ้าจ้าจ้า กูจ้าจ้าจ้า ไม่มีอะไรเลย มีเก้าอี้ไว้ ทำไม กุญแจ อ่า เมทัล คีย์ เฮ้ย แต่มันน่ากลัวขึ้นนะ น่ากลัวขึ้นกว่าแมปเก่านะ เฮ้ย โอ้ย เคยเลย ฮ่าฮ่า รอดละ <laughs> รอดแล้วเรา นี่ มันคือความฝันเหรอ อ่า ติดตามตอนต่อไปนะครับ To be continue โปรดติดตามตอนต่อไป Return to Lobby กันดีกว่า โอเค ท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปในวันนี้ เออ ขอพูดตรงๆนะว่า <laughs> โอ้ย ตับแทบแตก